ทำเตียงยังอะ
ทำแล้วพี่
บอดมันมาส่งแล้วเหรอ
ฮะผมเอามาจากบ้าน เซิร์ฟ lag อีกแล้วมั้ยน่ะนอนไม่ได้เลยนอนพักไม่ได้ โอ้เซิร์ฟแม่งเฮ้ยหงุดหงิดว่ะ
แล้วเป็นไงที่ฟอนแล้วครับมึง พาลูกอาบน้ำก่อนฉี่มันฉี่แตก
โอ้ล็อก advance ว่ะ
เอามันล็อกแล้วเหรอ
ไม่ผมจะลองงัดดู ผมไม่ได้อัพ skill มาด้วยนะ
ประตูมันก็เปิดแล้วมึง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ควงล็อก
มันใส่ล็อกมันใส่นี่ด้วย ใส่ไฟฟ้า
มันอยู่ตรงไหนบ้าน
ก็แถวนี้ไงแถวพี่อยู่เนี่ยเปล่าวิ่งเลยไปไหน
เดี๋ยวพี่ผมวิ่งมาหาพี่เนี่ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ เฟรมกูเขาเลยเป็น13
ว่า มาเลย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  อยู่บ้านไหนกันเปล่า
บอกมันว่าอะไร
ไอ้เปล่า
ครับพี่
อยู่บ้านไหน
พอไหมล่ะ
เลทกันอยู่บ้านไหน
เดโทน่ามาช่วยผมกรอบประตูนี้นะ ช่วยผมยิงประตูนี้นะ
ตัวนี้เหรอ
อันนี้ใช่เห็นแล้วกระสุนไหมยิงเลยเดี๋ยวผมไปอีกทางนะ เดี๋ยวหน้ากระสุนมาเยอะไหม
ไม่
งั้นไม่ต้องยิงพี่เดี๋ยวกระสุนหมด
คลิปของไอ้ นั่นเป็นไงบ้างไอ้เปล่า
คลิปของใครพี่
ของ
แต่รถอยู่ไหนเนี่ยรถจอดอยู่ไหน
หอยวัดอะ
ปักธงไว้อยู่พี่
ดูยัง
ธง
ที่ผมยังไม่ได้ดูอ่ะแต่แอด
เสื้อส้มระวังวิ่งออกไปตัวหนึ่ง
แอดเขาต้องการคลิปที่บันทึกหน้าจอที่ไม่ใช่บันทึกแค่เกมอ่ะ ถ้าหลังจากนี้ถ้าพี่ไม่มีคลิปอันนั้นเวลาพี่เล่นแล้วพี่ไม่มีแล้วพี่เขาสงสัยเขาจะแบนพี่ทันทีเลยนะพี่วัด
อย่างแม็กปิดประตูด้วยถ้าสมมติอย่างพี่ถ้าสมมติมีพลาดโดนสงสัยขึ้นมาแล้วพี่ไม่เคยอัดคลิปอะไรพวกนี้
ไหนอะตรงไหนวะ
พี่ก็โดนแบนเลย
มันต่อ
รถถ้าเขาสงสัยขึ้นมาพี่ต้องไว้นั่นบันทึกเอาไว้อะ
แบน
แล้วพี่รู้จุดเขาสงสัยพี่เนี่ยเขาว่าไอ้ที่เขายิงวันเนี้ยคือ KT เขาบินดูพี่เขาไง แต่คือเขาบินแล้ว
ไอ้นิ้ว
โอ้ยพี่ตรงนู้นน่ะ
อยู่ในบ้าน
โอ้ยพูดไม่ถูกว่ะ
คิด
กลางบ้านเลยช่วงกลางบ้านเลย
พี่ไอ้นี่ พี่ต่อบอกพี่จอดรถพี่เขาเนี่ย พี่การ
ทิศไหน
จอดรถมึงสร้างชีวิต
พี่วิ่งลงไป SW อ่ะ
เออบอกกูแค่ SW ได้แค่นั้นแหละกูจะได้วิ่งลงไป
พี่อะไรวะ น้องแป๊บซี่พี่อะไรเนี่ยพี่เปิดแมปให้ผมดูหน่อย
หน้าบ้านเกิดแล้วตัวหนึ่ง
ไม้
ไอ้บ้านหลังที่ติดกันอ่ะ
ไม้
เปิดได้แล้วนะครับ
ไม้ส่งชื่อเอเจนเคให้เขาตรวจหน่อย
เขาตรวจแล้ว
ไม่โปรนะ
เอเจนเค อุ้ยไอสัตว์เอ้ย ผมกำลังจะยิงไอตัวที่มันอยู่ตรงรถเลย
เอ้าตาย
ไหน
มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงรถพี่ ใส่เสื้อ
มีรถมามีรถมามีรถมา เสียงรถมา
ผมไม่มีปืนว่ะไอ้เหี้ยหารถไม่เจอ SW วิ่งมาไกลแล้วไม่เห็นเจอรถเลย
ฮัลโหลเข้าบ้านหน่อย
ปืน
อยู่ไหนกันเนี่ยบ้านที่ไหนกัน
ประกันสั่งมา
เลข A3
ได้แล้ว
เลขตัว A3
มันชื่ออะไรบนรถอะ
จะสั่งเอาแล้วเนี่ย
ดันเข้าบ้านหน่อยเงี้ยบ้านให้แล้ว
เฮ้ยได้ยินเปล่าดังเข้าบ้านหน่อยครับ
รู้
จะรออะไร
รอปืนเนี่ยไม่มีปืนเข้าไปต่อยมันเลย รถมันก็จอดไว้ไหนบอกทำบูไว้อะ
พี่ลงเนี่ยชื่อพี่เห็นชื่อผมไหมนั่นน่ะ พี่เห็นชื่อผมไหมเนี่ย
กูนั่งเฉยๆก็รำคาญกูอีกอะ
พี่เห็นชื่อผมไหม
มันวิ่งลงทาง S ไม่ใช่
ตอนผมอยู่มัน SW อ่ะ ไม่รู้อะ
บ้าน
ไหนพี่
ในรถไม่มีปืนแล้วพี่เอาออกหมดแล้ว
ช่องไอเว
พี่ตามมานี่ผมตายอยู่ข้างในบ้านตามมา แหมมันบอกว่ารอ C4 อยู่นะไอ้ก๊อตการอ่ะ
ไอ้เปาอันนี้เลทบ้านไหนอยู่
รู้เขา
ไม่มีอะไรพี่บ้านแบบเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรแค่มาเอาหาเฉย
ตัวเปิดประตูเปิดประตูเปิด ประตูบ้านเปิด
ไอ้ตัวชื่อก๊อตการบอกว่ารออยู่นะ
อีกแล้วคน cover ไป A3 ใครอยู่บ้านฝากเฝ้าบ้านด้วยเนอะคอเลต
ปาก100 skill สูง ก็มาลองดู ลองเฮียอะไร ไอ้รถ SUV มันตายแล้วเหรอ
มันตายแล้วพี่
โอเคสวย รถไม่ล็อกด้วย
เดี๋ยว
ตายไปไหนเนี่ย
อะไรพี่
มันเป็นไงป้อนข้าวลูกก่อน
ผมตายอยู่ข้างใน
6:40แล้ว
รถไม่มีอะไร
เอาบอกเขาแล้วใช่ไหม
บอกใครพี่
บอกวัดแล้วใช่ไหมให้อัดเต็มหน้าจอต่อไป
ใช่ครับ
เอา
อัดเต็มหน้าจออัดยังไงอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ก็ไปลุงถ้าใช้ลุงใช้ NVIDIA มันอัดเต็มหน้าจอให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เฮ้ยโห
ผมใช้ OBS อัดไงเพราะ GeForce ผมใช้ไม่เป็น แป๊บนึงลูก
OBS ใช้ไม่ได้พี่
ใช้ Streamlabs อะแล้ว stream ทางหน้าจออะอย่า stream แค่เกมนะ
ยิงแล้ววะ
ใช่อันนี้เป็น display capture แล้วก่อนแต่ก่อนหน้านี่ stream ไม่แค่ capture ไง
เข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลย
เขาไม่รู้
ก็ไปยึดเลยยึดจุดเกิดแม่งเลย เดี๋ยวผมเกิดตัวเปล่าไปแม่ง
ฟันมันฟันมันฟันมัน
เหนื่อยเหนื่อยอะไรเนี่ย เอ็งเป็นใครวะ คาตานะฟัน โอ้มันเอาปืนยิงมันเอาปืนยิง
ตายพี่
กระเด็นป้องกันนะมีสักตัวหนึ่ง พอวิ่งตัวเปล่าเลยนะเต็มเลยแมปอะ
อยู่ข้างในอะไรใช่ไหม
ผมเข้าข้างในแล้วพี่
ติดปากดีเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูซื้อ C4 เป็นลูกแม่
เล็บจุดเกิดไว้เล็บจุดเกิดไว้ เล็บเกิดดูบ้านไว้ดูบ้านดูบ้านดูหน้าบ้าน
ผมเทคธงมาแล้วพี่
ไม่ต้องเช็คธงดู
ไอ้ UMM มันคืออะไรวะ
มันเรียก
มันแบบแบบประมาณแบบ
ใช่
ไม่มันเรียกเปาเมื่อกี้ ECP
ใช่ตอนแรกมันเรียกอยู่พี่
ของบ้านเหรอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
แอมบันไซคืออะไรวะ
ปากบาเด็ดนะนี่วิ่งเข้าไปชาร์จ
ฮะ
บันไซวิ่งใส่ตายตัวตาย
บันไซ
บันไซ in Discord คืออะไรวะ
มันบอกว่าจะคุยใน Discord เหรอ
บันไซอะนะ
มันต้องการที่อะไรไม่รู้สร้างหัวแม่งอะ
เอาไอ้เฮียนี่เอานี่ตีเก่าแล้วนี่เปา
อ๋อ
ไอ้ที่มาเล่นวันเดียวอ่ะมาเล่นวันสองวันแล้วไปอ่ะ
ในดาร์ก
ค้างกันปะ
ทุกคนอยู่ไหนกันครับตอนนี้
อยู่บ้านมาแล้วพี่เอ้ยใครยิงผมวะ
AVD
แล้วปืนทะลุกูไปโดยไอ้นุ่นแน่ไอ้นิวแน่เลย ยิงทะลุบ้านอ่ะ
ตกใจเลยพี่
อ๋อ
ไม่มีเตียงอ่ะมันมีเตียงแต่นี่ทำลายไม่ได้ไม่มีขวาน
ซื้อ
มันต้องเช็คทอง1 วันก่อนพี่มันถึงจะอันนี้ได้มั้ง
เฮ้ยไม่เกี่ยวทำลายได้ทำลายได้หมด
ทำได้ซื้อขวานซื้อขวาน
ถ้าเตียงใหญ่ก็ยิงถ้าเตียงเล็กก็ขวาน
จะบ้านมาเลยเหรอพี่ พังมาเลยเหรอ เยอะโคตรโหดเลย รอแม่งเกิดกัน
มันฟาร์มทับที่เรา
ช่วยด้วย
กำลังเสริมมาแล้วครับ นี่รถใคร
มาตบกูอยู่
เลสเกิดอยู่
ที่เขาสงสัยไอ้ที่น่าเพื่อกอดการน่าจะไปแจ้งแอดมินมั้งเนี่ย
ใครมีขวานมั้ง
เขาเลยไปดูเฝ้าดูพี่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
เออเป็นกูก็ร้อง
อยากให้ตายวะ
มันตายนี่เฝ้าอยู่ในบ้านมัน
โอเคพี่
มันเกิดมามันตายมันเกิดมามันตาย
ดักเกิดได้เหรอ
ได้ไม่เป็นไร
ได้
เป็นไรดักไม่ได้
เรายึด
ได้ไปแหละ
ช่วยยิงมาหน่อย
ยิงตรงไหนพี่
นี่อยู่บน ATV เอาผมหลุดเหรอ
เซิร์ฟมันแหลกครับ
อะไรวะ
ตก
แปลอะไรดีอะไรวะ มันบอกว่าอะไรวะนิว
How deep is EP ฮะ
อะไรมันคือว่าอะไรวะ
งงว่ะ How deep is EP
คืออะไรดีแปลว่าอะไรอ่ะ
มาให้หน่อย
deep มันแปลว่าลึกพี่แต่ผมก็ยังหาคำไทยอยู่ว่ามันจะแปลว่าอะไรดี
มันเข้าบ้านอ่ะ เข้าบ้าน deep อ่ะ
เก่งขนาดไหนเหรอประมาณนี้เหรอ How deep
Easy P พ่อง
งงว่ะ
Easy พ่อง Easy พ่อง
งงกับคำว่า deep ของมันอ่ะ
เออปล่อยแม่